แสงตะวันตอนนี้ก็รู้ความจริงแล้วนะ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ง่าวแล้วเนาะ <laughs> ร้องไห้เก่งอย่างเดียวเหรอแม่ แล้วร้องเพลงพอได้ไหม <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆ เมื่อกี้นี้เป็นเพลงไหมแท้ที่แม่ทอนะครับจากละครนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันนะฮะที่เป็นเพลงที่น้องไข่มุกนะครับ หรือว่าเทียนโซ่นะฮะได้ร้องเพลงประกอบละครนะครับ ชื่อเพลงว่า ฮักที่ใจอยากพ่อนะฮะ ปกติไม่เคยร้องที่ไหนเลย จะร้องที่นี่เป็นที่แรกนะฮะ มาลุ้นกันด้วยว่าจะร้องผิดหรือร้องถูก <laughs> อยากฟังไหมครับ ไปฟังกันกับเพลงฮักที่ใจอยากพ่อครับผม แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับ ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ อยู่ใส่นอ ไปอยู่ใส่นอ หู อยู่บ่ ว่าขึ้นน้ำลายโชคชะตา จึงแม่นใจร้ายพัดไปตกใส่นอใจ ดวงนั้น อยู่ทางนี้ใจยังเฝ้ารอยังคือต่อ ต้องมีสักวันถึงมือนี้ฟ้าปีตา กันแต่ใจ ยังฝันสู่เศร้า สู่แล้ว อยากพอเด้ อยู่ใส่นอ หาที่ใจอยากพอ มือนี้อยู่ใส่ อยากพอเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักลายไปบังไปแย่ ถ้าก่อนเด้ออย่าเฝ้าดีจากสิพาฝันไปฝากคนใจหักแห สิเสความคือหอดแห้งแห้ง เป็นลายแพงตามหาหัก จน เจอ ต้องเปิดเนื้อ ได้ยินบ่ได้ยินบ่นอ ยังเฝ้ารอ มือห่วมผ้า เทา ยังท่าคอยได้นั่งแนมดาวได้ถามข่าวความหัก อยู่เด้ อยากกอดคัก อยากนอนตั้งคัก อยากบอกฮัก ถ้าเฮาได้ เจอ วอนลมพา ฟากฟ้านำเด้ออย่าให้ฮักเกิดจนใจเบิด แห อยากพอเด้ อยู่ไสนอ ฮักที่ใจอยากพ้อ มื้อนี้ อยู่ไส อยากพ้อเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักหลายไปเบิ่งไปแยงถ้าก่อนเด้ออย่าเฝ้านี้จากสิพาฝันไปฝากคนใจฮัก แหงสิใส่ความคือฮอดแหงแหง เป็นลายแทงตามหาฮัก จนเจอ สิใส่ความคือฮอดแหงแหง เป็นลายแทง ตามหา ฮัก จน เจอ